แม่ให้ลูกใส่สร้อยปู่ที่ตายไปจู่ๆเด็กเริ่มพูดเหมือนปู่เป๊ะ เสียงฝนตกโปรยปรายลงมาบนหลังคาสังกะสีของบ้านไม้หลังเล็กในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายกลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นไม้เก่าชวนให้ใจสงบแต่ในบรรยากาศที่ดูธรรมดานี้กำลังมีบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้น เด็กชายวัยห้าขวบชื่อคิมนั่งนิ่งอยู่ใต้ถุนบ้านสายตาของเขาจับจ้องไปที่สร้อยทองเก่าเส้นหนึ่งในมือใจของเขาเหมือนล่องลอยไปไกลเสียงฝนไม่ได้รบกวนสมาธิของเขาเลยแม้แต่น้อย สร้อยเส้นนั้นไม่ใช่ของเล่นไม่ใช่ของใหม่แต่มันคือสร้อยของปู่สงวนผู้ล่วงลับไปเมื่อห้าเดือนก่อนปู่ผู้รักหลานอย่างสุดหัวใจและเคยสวมสร้อยเส้นนี้ติดตัวทุกวันพูดเสมอว่าถ้าปู่จากไปแล้วอยากให้คิมเก็บไว้ให้ดีนะมันมีความทรงจำของปู่ ในวันงานศพของปู่เด็กชายคนนี้แทบไม่พูดกับใครเอาแต่กอดรูปถ่ายของปู่ไว้แน่นน้ำตาคลอทุกครั้งที่ได้ยินชื่อปู่แต่ไม่มีใครคิดว่าความเศร้าจะคงอยู่นานหรือทิ้งร่องรอยอะไรไว้กับเด็กวัยเพียงเท่านี้ พี่อันแม่ของคิมเลี้ยงดูลูกตามลำพังหลังจากสูญเสียสามีไปตั้งแต่คิมยังเป็นทารกเธอทั้งทำงานและดูแลลูกอย่างเข้มแข็งเธอเชื่อในความรักความทรงจำและการให้ลูกได้รู้รากเหง้าของตัวเอง วันหนึ่งเธอจึงหยิบสร้อยของพ่อที่เก็บไว้ในลิ้นชักมาใส่ให้ลูกชาย เอาไว้นะลูกสร้อยของปู่เป็นของที่ปู่รักมาก คิมไม่พูดอะไรรับสร้อยมาถือไว้และใส่มันไว้ที่คออย่างเงียบๆตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป คิมเริ่มพูดคำแปลกๆใช้ภาษาผู้ใหญ่น้ำเสียงก็ไม่เหมือนเด็กถ้อยคำบางคำเหมือนคนเฒ่าคนแก่สำนวนบางคำเป็นคำที่ปู่สงวนเคยพูดแปะ ฮ่าฮะ เอ็งอย่าปล่อยไก่มันเข้าไปแทะผักสิอันคิมพูดกับแม่ในเช้าวันหนึ่งทำให้พี่อันต้องชะงัก เธอหันไปมองหน้าลูกชายแต่สิ่งที่เห็นคือตาใสๆของเด็กน้อยที่เต็มไปด้วยแววตาแบบที่เธอเคยเห็นในตาพ่อของเธอ เธอถึงกับทรุดลงร้องไห้ออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะหัวใจเหมือนถูกอะไรบางอย่างปลุกให้ตื่น มันคือความรักความคิดถึงและความรู้สึกว่าพ่อของเธอยังอยู่ จากวันนั้นเรื่องราวสัจจะในครอบครัวเล็กๆนี้ก็เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ว่า ปู่กลับมาหาคิมแล้วจริงหรือเปล่า พี่อันเป็นหญิงสาววัยสามสิบสามปีที่ชีวิตผ่านบททดสอบมามากมาย เธอเติบโตในครอบครัวที่เรียบง่ายพ่อของเธอคือลุงสงวนชาวสวนผู้ยึดถือความพอเพียงรักความเงียบสงบและใช้ชีวิตติดดินในชนบทของเชียงรายส่วนแม่ของเธอจากไปตั้งแต่เธอยังเด็กทำให้ลุงสงวนต้องทำหน้าที่พ่อและแม่ในเวลาเดียวกัน แม้จะเข้มงวดแต่ก็เต็มไปด้วยความรักลุงสงวนไม่ใช่คนพูดหวานแต่ทุกการกระทำของเขาล้วนแฝงด้วยความห่วงใยและหนึ่งในความรักที่เขายิ่งใหญ่ที่สุดก็คือหลานชายอย่างคิมลูกของอัน อันแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกับชายหนุ่มที่เธอรักหมดใจแต่หลังจากแต่งงานได้ไม่นานชีวิตก็เล่นตลกให้สามีของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตขณะเดินทางกลับจากทำงานทิ้งให้เธอตั้งครรภ์ลูกคนแรกโดยลำพัง การกลับมาอยู่บ้านพ่ออีกครั้งคือความจำเป็นและคือความปลอดภัยเธอไม่มีที่ไปไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีแม้แต่ใจจะลุกขึ้นสู้ในตอนนั้น ลุงสงวนไม่พูดอะไรเลยตอนที่เธอกลับมาเพียงแค่นำเก้าอี้ตัวเก่าออกมาวางไว้ใต้ต้นมะม่วงข้างบ้านแล้วบอกว่าเหนื่อยนักก็นั่งพักก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นั่นคือคำปลอบใจที่อบอุ่นที่สุดเท่าที่เธอเคยได้รับ เวลาผ่านไปคิมเติบโตขึ้นท่ามกลางรักของแม่ และตาเขาเป็นเด็กที่ไม่งอแงไม่ร้องไห้เกินเหตุยิ้มง่ายรักต้นไม้ และชอบฟังตาเล่านิทานเก่าๆทุกเย็นหลังมื้อข้าวชีวิตที่เรียบง่ายกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของพี่อัน แต่แล้ววันหนึ่งลุงสงวนก็ล้มลงขณะตัดกิ่งไม้เขาถูกหามส่งโรงพยาบาลด้วยอาการหัวล้มเหลวเฉียบพลัน และจากไปในคืนนั้น โดยไม่มีโอกาสได้ล่ำลาใครเลย ความเสียใจถาโถมเข้ามาในหัวใจของพี่อันเหมือนคลื่นทะเลหลังไหลไม่หยุดเธอสูญเสียเสาหลักของบ้านสูญเสียผู้ชายที่รักเธอ และหลานที่สุดในชีวิต ในคืนที่เธอเปิดกล่องไม้เก่าของพ่อเธอเจอสายสร้อยเส้นนั้น มันเป็นทองเส้นเก่าๆที่มีพระหลวงปู่ทวดเลี่ยมทองอยู่ตรงกลางเธอจำได้ว่าพ่อสวมมันทุกวันไม่เคยถอดแม้แต่ตอนอาบน้ำ เธอหยิบมันขึ้นมาดูด้วยมือที่สั่นก่อนเก็บมันไว้ในกล่องเครื่องประดับของตัวเอง เวลาผ่านไปห้าเดือนคิมเริ่มถามถึงตาเขาบอกว่าได้ยินเสียงตาเรียกตอนกลางคืนบางครั้ง ก็ฝันเห็นตานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง และในฝันนั้นตายิ้มให้แล้วพูดว่าบอกแม่ให้เอาสร้อยให้ใส่ด้วยนะหลวงปู่ทวดจะปกป้องเอง ตอนแรกพี่อันก็คิดว่าเป็นเพียงความฝันของเด็กแต่เมื่อฝันนั้นเกิดขึ้นซ้ำๆเธอก็เริ่มลังเลสุดท้ายเธอจึงตัดสินใจหยิบสร้อยนั้นออกมาแล้วบอกกับลูกชายว่า ของตาไงลูกเก็บไว้ดีๆนะอย่าให้หล่น คิมยิ้มก่อนคล้องสร้อยไว้ที่คอและวันนั้นเองที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เด็กน้อยที่เคยพูดคำง่ายๆกลับเริ่มมีถ้อยคำซับซ้อนมากขึ้นพูดจาเหมือนคนสูงวัยใช้คำที่ไม่ควรปรากฏจากปากของเด็กอายุห้าขวบคำพูดหลายคำพี่อันไม่เคยสอนและที่สำคัญมันคือคำพูดของพ่อเธอ เอ็งอย่าลืมให้ไก่มันกินเปลือกกล้วยนะหรือเดี๋ยวป้าจันจะมาเอ็งกวาดลานไว้รอเลย พี่อันเริ่มสังเกตมากขึ้นแล้วก็พบว่าไม่ใช่แค่คำพูดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงท่าทางวิธีเดินสีหน้าแววตาคิมเริ่มมีบุคลิกบางอย่างที่เหมือนลุงสงวนอย่างน่าประหลาด วันหนึ่งหลังมื้อเย็นคิมหันมามองแม่แล้วยิ้ม อันเองเก่งแล้วนะเลี้ยงลูกได้ดีปู่ดีใจ พี่อันตัวชาไปทั้งร่างน้ำตาเธอไหลโดยไม่รู้ตัว เด็กน้อยคนนี้กำลังกลายเป็นปู่ของเธอจริงๆหรือแค่จินตนาการ เธอไม่อาจแน่ใจได้เลยแต่สิ่งที่เธอแน่ใจที่สุดคือสร้อยเส้นนั้นเปลี่ยนทุกอย่าง และเส้นทางของการค้นหาความจริงในสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่อาจอธิบายได้กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เช้าวันหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนอากาศเย็นย้ายเยือกจากลมหนาวบนยอดดอยเริ่มพัดลงมาปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้เด็กชายคิมตื่นแต่เช้าเช่นทุกวันแต่เช้าวันนี้ไม่เหมือนเคย แทนที่จะวิ่งไปหยิบของเล่นหรือขอข้าวจากแม่คิมกลับเดินตรงไปยังใต้ถุนบ้านแล้ว นั่งลงหน้าต้นมะม่วงต้นเดิมมือเขาเอื้อมไปหยิบมีดปลายแหลมเล่มเล็กที่วางไว้บนขอนไม้เก่าๆอย่างคนที่รู้ว่ากำลังจะทำอะไร พี่อันที่เดินออกมาพร้อมกับชามข้าวเห็นภาพนั้นถึงกับตกใจรีบเข้าไปดึงมีดออกจากมือลูกทันที คิมลูกจะทำอะไรนะเธอถามเสียงสั่น คิมเงยหน้าขึ้นมามองแม่ช้าๆก่อนพูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง จะปาดกิ่งที่มันเกะกะไงอันมันบังแดดแปลงผักของเรา คำพูดนั้นทำให้หัวใจของพี่อันเต้นแรงเธอจำได้ชัดเจนว่านี่คือคำพูดที่พ่อของเธอเคยพูดเมื่อสองปีก่อนทุกถ้อยคำไม่มีผิดเพี้ยนแม้แต่น้อยแม้กระทั่งจังหวะน้ำเสียง ตั้งแต่วันนั้นคิมเริ่มทำอะไรหลายอย่างที่เกินวัยเขาเริ่มบอกให้แม่ปลูกพืชแบบที่พ่อเคยปลูกเดินตรวจเล้าหมูทุกเช้าพูดเตือนแม่ว่าอย่าลืมเปิดน้ำให้แปลงผักตอนเช้าบางวันก็เรียกชื่อคนในหมู่บ้านที่เขาไม่ควรรู้จักมาก่อนแล้วพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่เกิดขึ้นก่อนเขาเกิดหลายปี ไอ้จันมันยังติดเหล้าอยู่ไหมหรือเจ้าแดงมันเคยทำหลังคาให้ปู่ตอนปีน้ำท่วมปีนั้นหมูตายหมดเลยจำได้ไหม พี่อันเริ่มเก็บสิ่งที่คิมพูดไว้ในสมุดเล่มหนึ่งเพราะไม่สามารถอธิบายกับใครได้เธอกลัวคนในหมู่บ้านจะคิดว่าลูกของเธอผิดปกติแต่เธอก็รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือวันที่คิมหยิบไม้เท้าเก่าของพ่อที่พิงอยู่หลังบ้านแล้วเดินรอบบ้านด้วยท่าทางช้าๆเหมือนชายแก่ขาไม่ดีเขาเดินก้มหน้าก้าวสั้นๆแล้วพูดพึมพำกับตัวเองว่าฝนปีนี้น่าจะชุกข้าวนาปีน่าจะดี ท่าทางนั้นทำให้พี่อันนั่งร้องไห้เงียบๆอยู่หลังประตูเธอเริ่มรู้สึกว่าลูกชายของเธอไม่ได้แค่เปลี่ยนไปแต่กำลังกลายเป็นใครอีกคน หรือว่าวิญญาณของพ่อเธอยังไม่ไปไหน แต่ทำไมถึงต้องกลับมาในร่างของคิม และมันคือปาฏิหาริย์ของความรักหรือการเรียกหาบางอย่างที่ยังค้างคา ทุกคำถามเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอไม่มีคำตอบจากใครไม่มีคำอธิบายจากวิทยาศาสตร์มีเพียงสิ่งเดียวที่เธอรู้สึกว่าเธอกำลังอยู่กับพ่ออีกครั้งผ่านร่างของลูกชายตัวน้อย เดือนธันวาคมล่วงเข้ามาพร้อมกับไอหนาวที่เย็นลึกลงไปถึงกระดูกใบไม้ร่วงปลิวตามแรงลมเหมือนเงาสะท้อนของความทรงจำที่กำลังถูกปลุกขึ้นมาในใจใครบางคน คืนนั้นหลังมื้อเย็นคิมนั่งอยู่บนเสื่อผืนเก่าหน้ารูปถ่ายของลุงสงวนที่แขวนอยู่บนผนังไม้เขาไม่พูดอะไรแค่นั่งเงียบๆแล้วจ้องภาพนั้นนานหลายนาที พี่อันที่นั่งเย็บผ้าอยู่เงียบๆสังเกตเห็นลูกชายมีท่าทีแปลกจึงเดินเข้าไปถามเบาๆว่าคิมลูกดูอะไรอยู่เหรอ เด็กน้อยหันมาช้าๆแล้วตอบว่าคิมจำบ้านหลังเก่าได้แล้วแม่ที่ที่ตาเคยอยู่ก่อนจะย้ายมาอยู่บ้านนี้ คำพูดนั้นทำให้มือของพี่อันหยุดทันทีเธอจำได้ว่าเคยได้ยินพ่อพูดถึงบ้านหลังเก่าซึ่งอยู่ในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มันเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวอยู่ติดทุ่งนามีลำธารเล็กๆไหลผ่านแต่คิมไม่เคยไปที่นั่นเลยในชีวิตนี้ ตาหรือยุ้งข้าวตรงไหนนะคิมพูดต่อใกล้กับต้นมะขามเปรี้ยวใหญ่ๆใช่ไหม พี่อันไม่รู้จะตอบอย่างไรเธอเพียงพยักหน้าเบาๆและถามกลับว่าคิมรู้ได้ไงลูก คิมไม่ได้ตอบในทันทีเขาเพียงแต่ยิ้มแล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มลึกเหมือนชายชราที่ผ่านชีวิตมายาวนาน บางอย่างมันไม่ได้หายไปหรอกแม่มันแค่หลับไปชั่วคราว นั่นเป็นครั้งแรกที่พี่อันเริ่มเชื่อโดยไม่มีข้อแม้ไม่ต้องการคำอธิบายใดๆว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายเธอมันคือการกลับมาของพ่อจริง ฮ่าฮะ วันต่อมาพี่อันตัดสินใจขับรถพาลูกไปยังบ้านหลังเก่าตามคำบอกเล่าของพ่อในอดีตเธอขับไปตามทางเก่าที่เคยลืมผ่านทุ่งนาและหมู่บ้านเล็กๆจนถึงหน้าบ้านไม้ชั้นเดียวที่ปล่อยร้างอยู่กลางทุ่ง คิมลงจากรถแล้ววิ่งไปยังต้นมะขามเปรี้ยวที่ยังคงยืนตระหง่านอยู่ตรงข้างยุ้งข้าวเก่า ตรงนี้ไงที่ตาชอบนั่งกินข้าวเจ้ากับแจ่วบองเขาหันมาบอกแม่ยิ้ม ฮ่าฮะ พี่อันแทบยืนไม่ไหวเธอรู้ทันทีว่าสิ่งที่ลูกพูดนั้นไม่มีทางรู้ได้ด้วยตัวเองมันเป็นความทรงจำของพ่อที่เคยพาเธอมานั่งกินข้าวตรงนี้ในวัยเด็ก ทุกอย่างชัดเจนราวกับภาพเก่าในกล้องฟิล์มที่ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอย่างแม่นยำ ความทรงจำของลุงสงวนกำลังกลับมาทีละน้อยผ่านดวงตาและหัวใจของเด็กชายตัวเล็กๆคนนี้ และคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ยิ่งชัดขึ้นทุกวัน ถ้าความรักมันแรงกล้ามากพอมันจะพาคนที่จากไปกลับมาได้จริงหรือไม่ ค่ำวันหนึ่งขณะที่สายลมหนาวพัดแผ่วๆผ่านช่องไม้ของบ้านพี่อันนั่งพับผ้าเงียบๆอยู่ในห้องนอนคิมนอนเล่นอยู่ข้างๆพลิกตัวไปมาแล้วจู่ๆก็พูดขึ้นมาว่า แม่พรุ่งนี้อย่าลืมไปดูหลุมหลังบ้านนะมันมีอะไรที่ปู่ฝังไว้ก่อนตาย คำพูดนั้นทำให้พี่อันหันขวับมามองหน้าลูกชายทันทีใจเธอเต้นแรงมือที่ถือผ้าอยู่ตกลงพื้นเธอพยายามรวบรวมสติแล้วถามกลับอย่างช้า ฮ่าฮะ ลูกว่าอะไรนะ คิมลุกขึ้นมานั่งแล้วพูดซ้ำชัดๆปู่ฝังกล่องไม้ไว้ตรงใต้กอกรั้วหลังบ้านไงแม่ข้างในมีจดหมายกับของสำคัญปู่ลืมบอกแม่ก่อนตาย เช้าวันถัดมาพี่อันพกเสียมเล็กๆออกไปยังกอกรั้วด้านหลังบ้านเธอลังเลอยู่พักใหญ่ก่อนจะตัดสินใจขุดลงไปอย่างไม่แน่ใจแต่ไม่นานเสียงกระทบของเสียมกับวัตถุแข็งก็ทำให้เธอชะงัก เธอขุดลึกลงไปอีกนิดแล้วพบกับกล่องไม้เก่าๆสภาพผุพังจากความชื้นแต่ยังคงมีฝาปิดสนิทเธอเปิดมันด้วยมือที่สั่นเทาแล้วพบซองจดหมายเก่าๆห่อด้วยผ้าขาวบางๆข้างในมีเศษเหรียญเก่านาฬิกาพกและกระดาษเขียนด้วยลายมือของลุงสงวน ถึงอันถ้าวันไหนเองเจอกล่องนี้แสดงว่าพ่อไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว พ่อเขียนไว้ตอนที่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่ไหวหลายอย่างพ่อไม่เคยได้พูดบางอย่างก็ไม่กล้าพูด แต่รู้ไว้ว่าพ่อรักเองมากที่สุดพ่อภูมิใจในตัวเองทุกวันพ่อเคยกลัวว่าเองจะไม่ไหวแต่เองก็ลุกขึ้นมาเลี้ยงลูกคนเดียวอย่างเข้มแข็ง หากเองได้กล่องนี้ผ่านมือของคิมแปลว่าเรื่องที่พ่อภาวนาไว้มันเป็นจริงขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองให้ลูกข้าได้เห็นโลกด้วยหัวใจที่กล้าหาญ รักเสมอ พ่อ พี่อันร้องไห้ออกมาเงียบๆขณะกอดกล่องไม้แน่นน้ำตาไหลเปื้อนจดหมายนั้นจนบางตัวหนังสือเลือนราง เธอหันไปมองลูกชายที่ยืนอยู่ไม่ไกลคิมยิ้มแล้วพูดว่า ปู่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่เคยทิ้งลูก ในช่วงเวลานั้นทุกสิ่งในโลกเหมือนเงียบลงมีเพียงสายสัมพันธ์ลึกซึ้งที่กาลเวลาก็ไม่อาจตัดขาดได้ สิ่งที่พ่ออยากบอกได้ถูกส่งมาผ่านปากของหลานชาย และสิ่งที่เธอไม่เคยเข้าใจว่าทำไมพ่อถึงรักคิมนักวันนี้เธอเริ่มเข้าใจแล้ว หลังจากเรื่องกล่องไม้พี่อันเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในตัวลูกชายเสียงพูดท่าทางและสายตาของคิมไม่ใช่แค่เหมือนปู่แต่บางครั้งถึงกับทำให้เธอลืมไปว่าเด็กคนนี้คือลูกของเธอไม่ใช่พ่อ ความรู้สึกสับสนเริ่มแทรกซึมเข้ามาในหัวใจของแม่ที่กำลังห่วงใยวันหนึ่งในขณะที่เธอทำกับข้าวอยู่ในครัวคิมเดินเข้ามาแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจัง อันแกไม่ต้องเป็นห่วงปู่หรอกปู่แค่อยากอยู่ใกล้ๆแกแค่นั้นเอง คำว่าอันที่ออกมาจากปากลูกชายทำให้เธอวางทัพพีลงอย่างช้าๆก่อนหันมามองเขานิ่ง ฮ่าฮะ คิมลูกเป็นใครกันแน่ เธอถามเสียงเบาแทบเป็นเสียงกระซิบ คิมยิ้มบางๆแล้วตอบผมก็เป็นคิมแต่ก็เป็นปู่เหมือนกันมันแปลกดีนะแม่ ความคลุมเครือในคำตอบนั้นทำให้พี่อันรู้สึกเหมือนใจหล่นวูบเธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพรจากสวรรค์หรือเป็นการกักขังวิญญาณไว้ในร่างเด็กน้อยที่ควรจะได้วิ่งเล่นไร้กังวลและเติบโตเป็นตัวของตัวเอง เธอเริ่มกังวลว่าคิมกำลังจะหายไปทีละนิด คืนวันหนึ่งเธอฝันเห็นลุงสงวนยืนอยู่หน้าบ้านท่าทางเศร้าสร้อยเขามองเข้ามาในบ้านแล้วพูดว่า อย่ากลัวเลยอันพ่อไม่ได้มาเอาอะไรไปแค่ไม่อยากให้เอ็งต้องเผชิญโลกนี้คนเดียว เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกใจเต้นแรงมือสั่นคำพูดในฝันยังคงชัดเจนราวกับได้ยินจริง ฮ่าฮะ แต่เธอก็รู้ว่าไม่สามารถปล่อยให้สิ่งนี้ดำเนินต่อไปโดยไม่มีคำตอบพี่อันเริ่มไปวัดไปถามพระไปหาคนแก่ในหมู่บ้านถึงความเชื่อเรื่องวิญญาณที่อาจกลับมาอยู่ในร่างของเด็ก บางคนบอกว่าเป็นบุญเป็นสิ่งดีบางคนกลับเตือนระวังวิญญาณที่ไม่ไปไหนอาจจะติดอยู่เพราะยังมีห่วง เธอกลับมานั่งคิดอยู่หลายคืนสองทางเลือกในใจของคนเป็นแม่ หนึ่งปล่อยให้ปู่อยู่กับลูกต่อไปด้วยความอบอุ่นและสายใยที่ไม่เคยขาด หรือสองช่วยให้วิญญาณพ่อไปสู่ที่ที่ควรไปแล้วปล่อยให้ลูกชายได้มีชีวิตเป็นของตัวเอง เสียงหัวเราะของคิมยังคงก้องในบ้านแต่แววตานั้นเปลี่ยนไปมันเต็มไปด้วยความรู้มากเกินกว่าวัยมากเกินกว่าที่เด็กวัยห้าขวบควรแบกรับ พี่อันรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องตัดสินใจ หลังจากความรู้สึกหนักอึ้งก่อตัวเป็นก้อนความคิดในใจมาหลายวันพี่อันตัดสินใจขับรถพาคิมขึ้นดอยไปยังวัดที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านเป็นวัดเก่าที่เงียบสงบล้อมรอบด้วยต้นไม้สูงใหญ่และหมอกบางในยามเช้า วัดนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่คนเฒ่าคนแก่ว่าเป็นที่พำนักของหลวงปู่บุญเมืองพระผู้เฒ่าที่เคยออกธุดงค์หลายสิบปีมีชื่อเสียงเรื่องการมองเห็นวิญญาณผู้ยังมีห่วง เมื่อพี่อันและคิมก้าวเข้าสู่เขตวัดเด็กชายเงียบลงทันทีเหมือนรู้ดีว่ามาที่นี่ทำไมเขาเดินตามแม่ไปโดยไม่พูดจาจนมาถึงหน้ากุฏิของหลวงปู่ หลวงปู่นั่งสงบอยู่ใต้ต้นโพแววตาเต็มไปด้วยความเมตตาแต่กลับเหมือนมองทะลุเข้าไปในจิตใจของคนตรงหน้าได้โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด พี่อันกราบลงและเล่าเรื่องราวทั้งหมดด้วยเสียงสั่นเทาน้ำตาไหลไม่ขาดสาย หลวงปู่พยักหน้าเบาๆแล้วหันไปมองคิมที่นั่งอยู่ข้างแม่เด็กชายยกมือไหว้อย่างนอบน้อมก่อนเอ่ยคำที่ทำให้ทุกคนในที่นั้นนิ่งงัน ผมดีใจที่ท่านยังจำได้หลวงปู่เราเคยเดินธุดงค์ด้วยกันสมัยผมยังเป็นสงวน หลวงปู่หลับตาราวกับยืนยันว่าทุกคำคือความจริง โยมสงวนยังมีห่วงหรือหลวงปู่ถามเสียงเรียบ คิมพยักหน้าแล้วพูดเบาๆผมห่วงอันกับคิมผมกลัวเขาไม่มีใคร พี่อันก้มหน้าร้องไห้เธอไม่กล้าสบตาลูกตัวเองในวินาทีนั้นเพราะสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่คิมลูกเธออีกต่อไปแต่เป็นพ่อคนที่จากไปแต่ยังคงอยู่ หลวงปู่เอ่ยช้าๆห่วงนั้นมันเกิดจากความรักแต่ถ้ายังอยู่มันจะกลายเป็นพันธนาการ โยมสงวนถึงเวลาที่ต้องคืนร่างให้หลานแล้ว ให้เขาได้เติบโตให้เขาได้รัก และได้กลัวในแบบของเด็กไม่ใช่แบกชีวิตเก่าของใครไว้ คิมเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนจะพูดว่า ผมรู้ครับ แต่ผมอยากได้ยินอันพูดก่อนว่า เขาไม่เป็นไรแล้ว พี่อันเงยหน้าขึ้นน้ำตาอาบแก้มเธอสั่นศีรษะแล้ว พูดด้วยเสียงสะอื้น พ่อหนูไม่เป็นไรแล้วหนูโตแล้วหนูเลี้ยงลูกได้พ่อไม่ต้องห่วง กลับไปเถอะพ่อหนูอยากให้คิมได้เป็นตัวของเขาเอง ในช่วงเวลานั้นเงียบเสียจนได้ยินเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นโพ หลวงปู่หลับตาแล้วสวดมนต์เบาๆ พร้อมวางมือบนศีรษะคิม และในนาทีนั้นเองแววตาของคิมก็เปลี่ยนไป เขาหลับตาลงร่างกายเริ่มไหวเบาๆเหมือนลมหายใจลึกครั้งสุดท้ายของใครบางคนที่กำลังจากลา เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง มันเป็นดวงตาของเด็กชายวัยห้าขวบที่แสนบริสุทธิ์ เขามองแม่อย่างงุนงงแล้วพูดว่า แม่ทำไมแม่ร้องไห้ พี่อันโผเข้าไปกอดลูกไว้แน่นน้ำตาของเธอในคราวนี้ ไม่ใช่เพราะความเศร้าอีกต่อไปแต่เพราะรู้ว่าเธอได้ลูกชายของเธอกลับคืนมาแล้ว และพ่อได้ไปสู่ที่ที่สงบเสียที หลังจากกลับจากวัดพี่อันรู้สึกเหมือนบ้านเงียบลงกว่า ที่เคยไม่มีเสียงคิมเดินบนพึมพำเป็นเสียงปู่ไม่มีเสียงเด็กน้อยพูดถึงอดีตที่เขาไม่ควรจำได้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม หรืออย่างน้อยก็เกือบเหมือนเดิม คิมในวันนี้กลับมามีแววตาเป็นเด็กอีกครั้ง วิ่งเล่นกับแมวหน้าบ้านร้องหิวเวลาเย็น และขอให้แม่เล่านิทานก่อนนอนเขาไม่เคยพูดถึงลุงสงวนอีกเลยเหมือนความทรงจำนั้นได้ถูกปลดปล่อยไปพร้อมกับพิธีวันนั้นที่วัด แต่สำหรับพี่อันความเงียบหลังคำอำลากลับไม่ง่ายอย่างที่คิด ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่เธอจัดของในกล่องไม้ที่พบหลังบ้านเธอหยิบจดหมายของพ่อขึ้นมาอ่านซ้ำๆจนกระดาษบางแทบจะขาดออกจากกันกลิ่นกระดาษเก่าผสมกับกลิ่นไม้เปียกชื้นพาเธอย้อนกลับไปยังวันวัยเด็กวันที่ลุงสงวนยังหนุ่มยังขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเธอเรียนหนังสือที่ตัวอำเภอ วันเวลาที่ดูธรรมดาแต่เต็มไปด้วยความรักวันนี้กลับกลายเป็นความคิดถึงที่แทบกลืนกินเธอจากข้างใน หลายวันผ่านไปเธอเริ่มปรับตัวเข้ากับบ้านที่ไม่มีพ่ออยู่ในร่างของลูกอีกต่อไปเธอกลับมาทำงานเย็บผ้าทำกับข้าวให้คิมกลับมาเป็นแม่ในแบบที่เธอรู้จักแต่ลึกๆแล้วหัวใจเธอเปลี่ยนไป เพราะเธอไม่ได้เป็นแม่คนเดิมอีกต่อไป เธอคือคนที่ได้พบพ่ออีกครั้งได้ฟังคำลาจากคนที่ไม่เคยบอกรักกันออกมาตรงๆและได้เรียนรู้ว่าความรักแท้จริงไม่เคยตายไปกับร่างกายของใครเลย คิมเองก็เปลี่ยนเช่นกันแม้จะไม่ได้จำเรื่องราวที่ผ่านมาได้อย่างชัดเจน แต่บางครั้งเขาจะเผลอพูดคำที่ฟังดูแก่เกินวัย แม่รู้ไหมกล้วยต้องตัดตอนยังไม่สุกดีไม่งั้นมันจะหวานเกินไป หรืออย่าหั่นหอมตอนน้ำตาเต็มตาเดี๋ยวมันจะเผ็ดทั้งใจ พี่อันจะหยุดฟังแล้วยิ้มทั้งน้ำตา ไม่แน่ว่าบางเสี้ยวของลุงสงวนยังคงอยู่ในมุมหนึ่งของหัวใจลูกชายเธอ หรืออาจจะอยู่ในมุมหนึ่งของหัวใจเธอเอง ความเงียบหลังคำลานั้นไม่ได้ว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยเสียงของความรักที่ยังคงก้องอยู่แม้ไม่มีคำพูดใดอีกต่อไป หลายเดือนผ่านไปหลังจากวันที่วิญญาณของลุงสงวนจากไปอย่างสงบทุกอย่างในบ้านหลังเก่าหลังนั้นกลับเข้าสู่ความปกติ หรืออย่างน้อยที่สุดเท่าที่ความปกติใหม่จะเป็นได้ แต่บางครั้งความทรงจำก็ไม่ยอมจากไปเงียบ ฮ่าฮะ บ่ายวันหนึ่งขณะที่ฝนตกพรำพี่อันกับคิมนั่งพับกระดาษเป็นรูปนกใต้ชายคาเด็กชายหัวเราะคิกคักเมื่อเห็นเห็นกอของเขาบินวนกลางลมแรงก่อนจะเผลอหลุดประโยคที่ทำให้มือของพี่อันชะงัก แม่พ่อเคยบอกว่าอย่าทิ้งฝันไว้ข้างหลังแม้แต่เสี้ยวเดียวใช่ไหม เธอหันขวับไปมองลูกชายอย่างตกใจ ลูกพูดอะไรนะ คิมนิ่งไปเหมือนรู้สึกว่าพูดอะไรแปลกๆออกมาแล้วหัวเราะเบา ฮ่าฮะ ก็ไม่รู้สิ อยู่ดีๆมันก็ลอยเข้าหัวมาเฉยๆ เสียงฝนตกลงกระเบื้องหลังคาดังซ่ากลบความเงียบในใจของพี่อันไม่ได้เลย เธอจำคำคำนั้นได้ดี เป็นคำที่ลุงสงวนเขียนไว้ในจดหมายฉบับสุดท้ายก่อนเสียชีวิต อย่าทิ้งฝันไว้ข้างหลังแม้แต่เสี้ยวเดียว มันไม่เคยถูกพูดออกมาดังๆมาก่อนไม่มีใครนอกจากเธอที่ได้อ่านจดหมายนั้น เธอสูดลมหายใจลึกแล้วยิ้มให้ลูกชาย คิมลูกเชื่อเรื่องฝันไหม เด็กชายพยักหน้าแรงๆ เชื่อสิฝันทำให้เราอยากตื่นขึ้นมา จริงไหมแม่ คำตอบนั้นเรียบง่าย แต่ทรงพลังเกินกว่าคำสอนของผู้ใหญ่คนไหนในโลก คืนนั้นเองพี่อันหยิบสร้อยคอเส้นนั้นขึ้นมาอีกครั้งเธอจ้องมองมันนานมากก่อนจะเก็บมันไว้ในกล่องเดิมวางใต้ตู้ไม้ในห้องนอน ไม่ใช่เพราะกลัวสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะอยากเก็บมันไว้เป็นพยานว่าความรักของคนที่จากไปนั้นไม่เคยสาบสูญ และบางทีก็ไม่ได้จำเป็นต้องถูกอธิบาย บางอย่างในโลกนี้อาจไม่มีเหตุผลที่แน่ชัด บางวิญญาณก็แค่อยากกลับมาบอกรักเป็นครั้งสุดท้าย วันเวลาผ่านไปอีกปีคิมเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วเขากลายเป็นเด็กหนุ่มที่ร่าเริง และเต็มไปด้วยพลังขณะที่พี่อันก็พบกับความสงบในใจที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมีในช่วงเวลาที่ผ่านมา บ้านหลังเก่าไม่ได้มีแค่ความเงียบที่เจือด้วยความคิดถึงอีกต่อไปแต่กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของคิมที่เล่นกับสัตว์เลี้ยงและเสียงแม่ที่ร้องเพลงกล่อมเขาก่อนนอนความรักที่เธอเคยรู้สึกสูญเสียไปวันนี้กลับมาพลิบานอีกครั้ง แต่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอก็คือการเปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆในชีวิตหลังจากที่ทุกอย่างผ่านไปพี่อันตัดสินใจเปิดร้านขายผ้าทอมือของเธออีกครั้งหลังจากที่หยุดทำมันมานานหลายปีเพราะคิดว่าสภาพเศรษฐกิจในหมู่บ้านคงไม่เหมาะกับธุรกิจเล็กๆแบบนี้ เธอเปิดร้านในบ้านหลังเดิมใช้หน้าต่างที่มองออกไปเห็นทุ่งนาเป็นหน้าร้าน และทำทุกอย่างเองตั้งแต่ทอผ้าจนถึงการต้อนรับลูกค้าใหม่ๆและแม้ว่าจะไม่มีผลกำไรที่รวดเร็วแต่การทำงานกลับทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คิมเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วและทุกเย็นหลังเลิกเรียนเขาจะมาอยู่ที่ร้านกับแม่ช่วยเก็บผ้าและทำการบ้านที่โต๊ะข้างๆเธอ และบางครั้งเขาจะมองออกไปที่ท้องฟ้าและพูดเหมือนเขารู้ว่ามีใครบางคนมองเขาจากที่ไกล ฮ่าฮะ แม่ปู่บอกให้ทำดี คิมพูดเบาๆ โดยไม่หันมามอง พี่อันหันไปมองลูกชาย และยิ้มให้กับคำพูดที่คุ้นเคยความรักที่เธอได้รับจากคนที่จากไปยังคงอยู่ในทุกรายละเอียดแม้แต่ในการกระทำเล็กๆน้อยๆที่คิมทำในทุกวัน เธอรู้สึกได้แล้วว่าไม่ต้องหาคำตอบอะไรเพิ่มเติมความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ อยู่ในรูปแบบของการกระทำในการรัก และการใช้ชีวิตให้ดีที่สุด ในที่สุดพี่อันก็เข้าใจ บางครั้งการที่เราต้องผ่านการสูญเสีย และความเจ็บปวดนั้น เพื่อให้เราได้เรียนรู้ที่จะเติบโต และรับมือกับโลกในแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อนการเสียสิ่งหนึ่งไปอาจทำให้เราได้รับบางอย่างที่มีค่ามากกว่าที่เราคิด เธอรู้ว่าแม้แต่การตัดสินใจในชีวิตที่ยากลำบากที่สุดก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นการจบลงแต่มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ใหม่ เริ่มต้นในทางที่เหมาะสมกับตัวเราเอง ในวันหนึ่งที่ท้องฟ้าสดใสคิมวิ่งเล่นกับเพื่อนๆรอบบ้านขณะที่พี่อันนั่งอยู่ในร้านทอผ้าของเธอหัวใจของเธอรู้สึกสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแม้ว่าในอดีตจะเต็มไปด้วยความโศกเศร้าแต่ทุกวันนี้เธอได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ ขณะนั้นเองชายสูงวัยคนหนึ่งเดินเข้ามาที่ร้านเขามองรอบๆและหยุดยืนตรงหน้าเธอ คุณอันใช่ไหมชายคนนั้นถามด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคย พี่อันหันไปมองชายสูงวัยตรงหน้าไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือเพื่อนเก่าของลุงสงวนที่เธอไม่เคยเจอมาเป็นสิบปี ใช่ค่ะคุณเป็นใครคะ เธอถามด้วยความสงสัย ผมชื่อปริญญาเพื่อนเก่าของลุงสงวนเขาฝากมาบอกคุณชายคนนั้นพูดพร้อมยิ้มเบา ฮ่าฮะ พี่อันใจเต้นแรงทันทีราวกับว่าเธอได้ยินชื่อที่เธอคิดถึงมานานมากแล้ว เขาฝากมาบอกว่าเขาไม่เคยลืมคุณเลยและจะอยู่กับคุณเสมอแม้แต่ในช่วงเวลาที่คุณคิดว่าเขาจากไปแล้ว พี่อันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะเสียงคำพูดนั้นราวกับว่าเขาอยู่ข้างๆเธอจริง ฮ่าฮะ และเขาบอกว่าการจากไปของเขานั้นเป็นแค่การพักร้อนไม่ได้เป็นการจากลาชายคนนั้นกล่าวต่อ พี่อันน้ำตาไหลออกมาเงียบๆเธอรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยกังวลและเคยสงสัยได้รับคำตอบที่รอคอยมาเป็นเวลานาน ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาบอกเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสบายใจ ชายสูงวัยยิ้มให้และกล่าวลาจาก ลุงสงวนรักคุณเสมอและเขาอยู่ที่นี่อยู่ในทุกความรักที่คุณมอบให้ลูกชายคุณ หลังจากนั้นชายคนนั้นก็เดินออกไปอย่างเงียบๆและพี่อันยืนนิ่งอยู่ที่เดิมเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นในใจทั้งจากคำพูดที่ได้ยินและความรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว พ่อขอบคุณค่ะขอบคุณที่คอยดูแลทุกอย่างจากที่ไกลๆเธอกระซิบออกมา วันนี้บ้านหลังเก่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยเสียงหัวเราะของคิมและความอบอุ่นจากความรักที่ไม่เคยหายไป ในวันหนึ่งที่แดดร้อนอบอ้าวและลมสงบพี่อันยืนอยู่หน้าร้านผ้าของเธอขณะที่คิมช่วยจัดของในร้านพ่อของเขาลุงสงวนยังคงอยู่ในความทรงจำของเธอเสมอแม้เวลาผ่านไปเขายังคงทิ้งรอยแผลในใจแต่ก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้พี่อันกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น คิมเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากเด็กชายที่ขี้อายและเก็บตัวกลายเป็นเด็กหนุ่มที่เต็มไปด้วยความฝันและมุ่งมั่นแม้จะยังคงมีบางเรื่องที่คิมจำไม่ได้ทั้งหมดแต่นิสัยบางอย่างของเขากลับสะท้อนถึงพ่อในทุกๆด้าน มีวันหนึ่งที่พี่อันไปเยี่ยมอาจารย์ที่โรงเรียนของคิมเพื่อติดตามผลการเรียนและรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับพัฒนาการของเขาอาจารย์บอกว่าคิมมีความสามารถพิเศษในการแสดงออกและมีความเข้าใจลึกซึ้งในเรื่องต่างๆแม้จะไม่ค่อยพูดถึงอดีตแต่เขามักจะช่วยเหลือคนอื่นด้วยความเมตตา คิมเหมือนมีความสามารถพิเศษในการเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างค่ะเขามีความเห็นอกเห็นใจที่เหนือกว่าคนอื่นๆอาจารย์กล่าว พี่อันฟังแล้วก็ยิ้มอย่างอบอุ่นในใจเธอรู้ดีว่าความเมตตานั้นไม่ได้มาจากการสอนจากพ่อแต่เป็นมรดกที่พ่อทิ้งไว้ให้ลูกชายผ่านการมีชีวิตที่มีความรักและการเสียสละ ทุกครั้งที่พี่อันเดินไปที่ทุ่งนาใกล้บ้านหรือไปวัดที่เคยไปกับลูกชายและพ่อเธอมักจะได้ยินเสียงลุงสงวนในใจเธอจะได้ยินคำสอนที่เขาเคยพูดหรือคำพูดที่เหมือนเป็นคำทักทายจากเขา อย่าห่วงลูกของเธอจะเติบโตขึ้นด้วยความรักที่เราให้เขาไป พี่อันยิ้มให้กับตัวเองพร้อมน้ำตาในใจความรักนั้นไม่ได้จบลงในขณะที่ลุงสงวนจากไปแต่ความรักนั้นกลับส่งผ่านไปถึงคิมและผ่านไปสู่ตัวเธอเองด้วย เธอเดินไปที่ห้องเก็บของหลังบ้านหยิบสร้อยคอที่ลุงสงวนเคยใส่ขึ้นมาอีกครั้งดูมันแล้วนึกถึงอดีตทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกลับมาฉายชัดในความคิดแม้จะไม่สามารถเห็นลุงสงวนได้อีกแต่เธอรู้ดีว่าเขายังคงอยู่ที่นี่ เสมอ พ่อขอบคุณที่ทิ้งมรดกที่มีค่าที่สุดให้กับลูกมันคือความรักที่ไม่มีวันหมดไป พี่อันหันไปมองคิมที่กำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนๆรอยยิ้มของเขาทำให้หัวใจของเธออบอุ่นและมีความหวัง ชีวิตเราจะไม่ยอมแพ้เราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด เธอรู้ว่าความรักจะยังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนความรักของลุงสงวนและทุกคนในครอบครัวของเธอจะยังคงอยู่ในโลกนี้และเธอจะส่งต่อมันให้ลูกของเธอไปตลอดกาล สุดท้ายทุกอย่างในชีวิตล้วนมีความหมาย การจากลาบางครั้งไม่ได้เป็นการสิ้นสุดแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักความหวังและการเรียนรู้ที่ไม่เคยหยุดหย่อน เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายปีคิมเติบโตเป็นชายหนุ่มที่รู้จักรับผิดชอบและเต็มไปด้วยความรักเขาเรียนจบจากมหาวิทยาลัยด้วยเกียรตินิยมและเริ่มงานที่บริษัทใหญ่ในเมืองใหญ่แต่ไม่เคยลืมบ้านหลังเก่าไม่เคยลืมคำสอนที่แม่และลุงสงวนมอบให้ วันหนึ่งคิมกลับบ้านหลังจากทำงานมาเป็นเดือนพี่อันทำอาหารเย็นไว้รอเขาและเมื่อเขากลับมาถึงทั้งคู่ก็พูดคุยกันเหมือนเดิมไม่มีการห่างเหินหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆในความรักที่พวกเขามีให้กัน แม่ผมจะกลับไปทำงานในเมืองอีกหน่อยแต่ผมจะกลับมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะครับคิมพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความห่วงใย พี่อันยิ้มให้กับลูกชายและพูดเบาๆว่าแม่รู้ว่าลูกจะไปทำตามฝันแต่จะกลับมาหาแม่เสมอไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม แล้วในคืนนั้นคิมได้นั่งลงข้างแม่และพูดถึงสิ่งที่เขาอยากทำในชีวิตเขาพูดถึงการเปิดธุรกิจของตัวเองและการทำให้โลกใบนี้ดีกว่าเดิม แม้ในใจของเขาจะรู้สึกถึงการสูญเสียที่เคยเกิดขึ้นแต่เขาก็เข้าใจแล้วว่าการสูญเสียนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะมาขัดขวางการเดินต่อไป ความรักที่มีในครอบครัวได้สร้างแรงบันดาลใจให้คิมไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ชีวิตต้องเผชิญแม้จะมีความท้าทายแต่เขาก็มั่นใจว่าจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ด้วยการมอบความรักและความเมตตาให้กับผู้อื่น ในที่สุดเขาก็ได้ตัดสินใจกลับมาทำงานในหมู่บ้านอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่การทำงานเกษตรกรรมเหมือนเดิม แต่เป็นการเปิดโรงงานผลิตผ้าและสิ่งทอที่มีคุณภาพสูง โดยใช้วิธีการทอแบบดั้งเดิมที่แม่เขาเคยทำรวมทั้งพัฒนาเป็นธุรกิจที่สนับสนุนชุมชนท้องถิ่น เมื่อพี่อันเห็นสิ่งนี้ความรู้สึกที่อบอุ่นในหัวใจของเธอก็เพิ่มมากขึ้น แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก พี่อันพูดพร้อมยิ้มกว้าง ทุกสิ่งที่แม่ทำให้ผมมันได้ผลจริงๆครับ คิมกล่าว ในทุกๆวันพี่อันทำงานอย่างหนักในร้านผ้าของเธอแม้บางครั้งเธอจะเหนื่อยล้า แต่การได้เห็นลูกชายประสบความสำเร็จ และเติบโตไปในทางที่ดีทำให้เธอรู้สึกถึงความสุขและความรักที่ไม่เคยจางหาย ทุกครั้งที่เธอเฝ้ามองคิม และลูกหลานเล่นรอบบ้านทุกอย่างในชีวิตของเธอกลับเต็มไปด้วยความหมายราวกับว่า เธอได้ส่งมอบมรดกทางความรักให้กับลูกชายอย่างแท้จริง และในที่สุดพี่อันก็ได้เข้าใจความหมายของชีวิตที่แท้จริง ชีวิตไม่ได้เกี่ยวกับการหาคำตอบให้กับทุกอย่างแต่เกี่ยวกับการเรียนรู้ ที่จะรักกันและกันให้มากที่สุดแม้ในวันที่เธอเคยรู้สึกถึงความสูญเสีย ความรักไม่เคยหายไปไม่เคยสูญสิ้น มันจะอยู่ในทุกสิ่งที่เราทำและทุกคนที่เรารักมันเป็นวงกลมที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่จะคงอยู่ตลอดไป